ตัวปี๊ดตัวจี๊ดตัวอันตราย ประจำทีมงาน
อืม
หัวหน้าหนอน
สวัสดีครับ ทานข้าวด้วยกันครับ
เจอที่ไหนก็ตีก็ฆ่าได้เลยนะครับ
เวลากินก็ต้องกินมีมารยาทหน่อย
โอ้ <laughs> เอากินแซ่บๆนะกินเป็นตาแซ่บได้ไหม
อือฮึวันนี้อยู่ปากช่องครับ ใครที่มาปากช่องนะครับ มาที่โรงแรม In My Place นะครับ
ภาษาอังกฤษชัดๆหน่อย
มีทั้งที่พัก
ไม่ภาษาอังกฤษชัดๆหน่อย
มีร้านข้าวแกงข้างล่างนะครับมีร้านกาแฟ
เดี๋ยวค่อย ไป refill
เชิญนะครับ บริหารงานโดยพี่หน่องนะครับ
In my place จบที่เดียว
อันนี้เป็นห้องสัมมนาประชุมสัมมนานะครับ
จบที่เดียวอ๋ออยากอายคำเขาเลย
ห้องพักราคาถูกนะครับ
เท่าไหร่20 บาทป่ะ
ห้องสะอาด อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในห้องเนี่ยเพียบพร้อมนะครับ เรียนเชิญนะครับทุกท่านครับ
In my place
พอแล้วมั้งครับ ผมจะทานข้าวครับ <laughs> อือฮึ
อร่อยไม่อร่อยดูหน้านางเอกประจำช่อง
ข้าวเหลือ
นี่น้องสาวผมด้วย
อ๋อ
น้องสาว
ขอตังค์ซื้อลาบูบูให้หลาน
นะ ลาบูบูจัดไป
หนึ่งบล็อก ไม่ได้หนึ่งจุ่มด้วยนะ
เท่าไหร่วะ
5,000 <laughs> สวัสดีค่ะ
นี่ครับบักบานิว
ฮัลโหล
ข้างในก็เป็นห้องสัมมนา
ฮะ เปลี่ยนหลานกับพี่ขอ
ครูนี้มันซีเรียสเว้ย
เปลี่ยนหลัง
ไปก่อน
อร่อยครับพี่กับข้าวอร่อยครับ หมดเลยครับผมกาแฟก็อร่อยครับ
นี่ ติดริมถนน
เดินทางง่ายสะดวกครับพี่
สะอาดสะอ้าน
แป๊บเดียวก็ถึงภูเขาแล้วครับ
ข้าวแกง นี่ขายทุกวันใช่ไหมครับ ขายทุกวัน
เดี๋ยวนี้มีวันหยุดแล้วค่ะหยุดทุกวันที่1กับ16
1 กับ 16เป็นที่เข้าใจกันนะครับ คนไม่กินข้าวกินน้ำ มีร้านกาแฟนะครับ ห้องพักก็จะเป็นด้านบนนะครับ เข้ามา บริหารงานโดยเฮียหน่อง เดี๋ยวพาห้องสะอาดสะอ้านครับ มีกาแฟ บรรยากาศดีนะครับสำหรับท่านที่มาแวะ มาแวะได้นะครับ ถามว่าคนขายกาแฟไปไหนก็เมื่อกี้แหละครับ อยู่ตรง นะครับ แวะมาได้นะครับห้องสะอาดนะครับแต่ว่าต้องเดินขึ้นไปชั้น2นะครับ ราคาย่อมเยานะครับราคาถูก นะครับพักเสร็จทานข้าวเสร็จค่อยเดินทางต่อได้เลย นะครับ
ป้อมปืนเก่ง ด้านในด้านในด้านในก็
ก็เราจะเอาตรงนี้เป็นฐาน นะครับเป็นฐานสัมมนา เรารายงานตัวเจ้าพ่อตะวันออกนะครับ นี่เจ้านายผมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันได้ที่
ครับ
สระแก้วชลบุรี
วันนี้คนถ่ายหล่อมากหล่อช่วงนี้หล่อมาก
ตะวันออก
นั่งหงอยอยู่คนเดียวตอนนี้ไม่หล่อ
มาก่อนเพื่อนรู้สึกจะซีเรียสกว่าเพื่อนนะฮะ
ตัวเลขตกเป้าเยอะครับ
ผมมาทีหลังนี้ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะครับผมเลยไม่ซีเรียสนะครับ
ยอมรับว่าหล่อวันนี้
รออะไร คนหนึ่ง100 ล้านอีกคนหนึ่ง10 ล้านเนาะ ฮะ
หัวสิ่งออกแล้ว
อันนี้รับผิดชอบเป็น100 ล้านเนาะก็ธรรมดา
เหนื่อยครับปีนี้เหนื่อยครับแรงแรงครับนะครับ
เลี้ยงอะไรเขาน้ำท่วมกันที่หายอยู่
<laughs> พูดไม่ได้เลยตอนนี้
ว่ากันไป
<laughs> บอกว่าแรงพูดไม่ได้ตอนนี้
นี่ครับ
<laughs> ตัวเลขตกแล้วทุกอย่างมันผิดหมดเลย
สมเกียรติสมเกียรติ
สมเกียรติสมเกียรติครับ สู้ครับยังไงก็ต้องสู้
สู้อยู่แล้ว
ทุกเรื่องครับสู้ครับ เรื่องสนุกเรื่องทุกข์เรื่องเสียว
โอ้ย
ไลฟ์สดไปเคเบิลทีวีช่องไหน
YouTube นัด9 โมงนะฮะพวกเราตรงเวลากันมากนะฮะ อุปกรณ์แต่ละคนไม่รู้อะไรบ้าง
<laughs>
ทั้งโทรศัพท์ทั้ง
iPad ทุกอย่าง
นอนไหนเมื่อคืน
นอนบ้านมีหมามีหมา หมาน้อย
เหรอ
ครับ ห่วงหมา
สาเหตุที่ไม่ได้ ไปปิดวงกับเขา
ใช่
ผมเนี่ยนะ
<laughs>
ส่วนของผมก็ เหลืออีกเหลือไอแพดอีกเครื่อง มาทีหลัง นะครับ เนี่ยบรรยากาศการทำงานเบาๆของทีมงานนะครับ ก็เรียกว่าเตรียมประชุมเตรียมข้อมูล เพื่อ ไปสัมมนา รายงานผลงานการทำงาน นี้ สุรินทร์
สุรินทร์ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ฝากดีๆดิ เราจะได้ตืบให้
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับใครมีปัญหาเรื่องการใช้สารกำจัดวัชพืชนะครับในไร่อ้อยนะครับสุรินทร์นะครับยินดีให้บริการครับทุกท่านครับ
เดี๋ยวจะฝากอนาคตไว้ เดี๋ยว อันนี้ผม อาจจะได้ไปเที่ยวศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวไปกับหัวหน้าพจน์
ไปดูทุเรียนนะพี่ทุเรียน
ใช่
ทุเรียนภูเขาไฟ
อะไร
อุดหนุนหน่อยค่ะอุดหนุนพวงกุญแจหน่อย
อะไรบูบูอะไรเขาน่ะ
มันเลี้ยงลูกชายกูกลายเป็นลูกสาวอยู่แล้ว
ร้านหนูไม่ใช่
ฮะ
ร้านหนูเกิดมา
จากแมนแมนอ่ะตอนนี้ลูกกูแบบ เสียคนไปแล้ว
น้องเลือกเอง
ฮะ
หลานเลือกเองค่ะ
เลือกยังไง
นี่ไงหลานเลือก คายเบบี้
สวัสดีครับ เมื่อคืนมันจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด เรานึกว่าดูบอล
เอาเฮีย20 วิ 20 วิสุดท้ายฝากหน่อย
นี่นะครับเจ้าของ
ฝากอะไร
ฝากหน่อยมันเขาผ่านเขาไม่รู้ว่ามันมีที่พักห้องอย่างดี
อ้าวทำวิดีโอข้างบนดิ
เจ้าของใจดีขอรีวิวข้างล่างก่อน
อันนี้มีร้านอาหารด้วยนะครับ
แต่ว่าเตียงที่นี่เหมาะสำหรับนอนอย่างเดียวนะฮะ บอกเลย
ทำกิจกรรมไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะสำหรับทำกิจกรรม
ครับสำหรับท่านที่นอน เตียงโอ้ดีเดี๋ยวรีวิวให้
อันนี้อะไรเนี่ย
ดูสภาพเจ้าของก่อนครับ บันเทิง
เหรอเดี๋ยวดิเดี๋ยวค่อยไปถ่ายข้างใน
มันถ่ายอย่างนี้เราค่อยฮา
บ้า
เขาจะได้รู้ว่าเจ้าของเจ้าของอารมณ์ดีเว้ย
เมื่อกี้นี่ผมโปรโมทให้เราเป็นบางส่วนแล้ว
เจ้าของเขาอารมณ์ดี
โอเค
เฮียหน่องของเรา
นี่
มาได้24ไหม
24 ชั่วโมง
ตื่นไหมล่ะ
ตื่นโทรก็เรียก
โทรก็เรียก
โทรเรียกก็ลุก
เดี๋ยวพาไปรีวิวข้างบน
ได้ครับเชิญเลยครับ
ไม่เดี๋ยวเสร็จก่อน